E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ คุณอยู่กับอ้อมนะคะกับ อี เอฟ เอ็ม นะคะ ช่วงเวลา สี่โมงเย็นกับอีก ยี่สิบเอ็ด นาที เมื่อสักครู่นี้เราคุยกับ Three Man Down กับคอนเสิร์ตของเขาที่จะเกิดขึ้นเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็เป็นซิงเกิลอีกซิงเกิลหนึ่งที่เราได้มีโอกาสเล่นกันไปนะคะ กับ New Release ในช่วงหนึ่งกับเพื่อนสนิทที่มีน้องพีมมา collab มา featuring กันด้วยนะคะ กับ Three Man Down ก็เป็นอีกอีกภาพหนึ่งซึ่งเอาว่ามันก็น่ารักดีนะ กับการได้เห็นการเติบโตของทั้งสองฝั่งใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ฟังมีคนขอเพลง แล้วก็มีคนส่งข้อความมาเกี่ยวกับเรื่องของการติดตามข่าวหลายๆข่าว ยังคงเชื่อว่าเวลาที่เราติดตามข่าว ถ้าเราใช้อารมณ์เข้าไปร่วม มันต้องมีทั้งความโกรธ ความเสียใจ ความรักอยู่ที่ว่าเราเราตามเรื่องไหน
อืม ใช่ครับ
แล้วด้วยบรรยากาศที่อากาศมันเป็นอย่างนี้ ฝุ่นมันเป็นอย่างนี้หลาย
อืม
ๆ ครั้งมันจะส่งผลให้ใจเราหดหู่นะ
ใช่ครับ
พี่คงว่าเกี่ยว
เกี่ยว
อ่านว่าเกี่ยวไหมคุณผู้ฟังว่าเกี่ยวไหมอะความหดหู่บางทีมันก็แนบมากับบรรยากาศบางคนถึงบอกไงบางคนหดหู่ตอนหน้าฝน
จริง อืม
จะรู้สึกว่าเวลาฝนตกอะมันช่าง
ซึมเศร้า
หดหู่หัวใจซึม แต่ในขณะที่บางคนฝนเดียวกัน บางคนรู้สึกสดชื่น
ใช่ ๆ ๆ
กลิ่นฝนสำหรับบางคนมันส่งผลให้เขาสดชื่น
อืม
ในขณะที่บางคนรู้สึกไปทะเลเวลาไปทะเลมันดูเหงาและเศร้า แต่บางคนก็สดใส
อืม ใช่ มันก็สู้ ๆ <chuckles> อืม
มันเพราะทะเลบอกให้สู้เหรอ
ใช่
โถเราก็กล้าเนาะนะเราก็เล่น
อืม <chuckles>
นะมันมันมันแล้วแต่จริงๆ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะคะอ้อมเคยไปอ่านเจอบอกว่า คนจำนวนไม่น้อยก็มีสภาวะของ ผลกระทบจากเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของงานเรื่องของใด ๆ ก็แล้วแต่ และโซเชียลมีเดียก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นการติดตามใด ๆ ก็แล้วแต่ กับงานที่หนักอะไรเงี้ย มันส่งผลให้ mentality ของเราอ่ะ มันมีปัญหาบางคนกลายเป็นคนซึมเศร้า
อือฮึ
บางคนอาจจะไม่ได้ถึงกับซึมเศร้า แต่ก็มีภาวะเครียด บางครั้งการเปรียบเทียบตัวเอง หรือการติดตามอะไรมากๆ และถอนตัวเอง ถอนความรู้สึกออกจากสิ่งที่เราติดตามไม่ได้ หรือการเข้าไปแสดงความคิดเห็น เชิงลบ หรืออ่านเชิงลบมากๆ มันก็ส่งผล เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงเวลาแบบนี้มันหลายข่าวเหลือเกิน บางทีก็ต้อง ถอยตัวเองออกมา บางคนใช้วิธีที่ง่ายที่สุดแต่ยาก ถ้าเราเคยดูโซเชียลของคนอื่น
ครับ
ดูเป็นประจำว่างและหยิบดู
อืม
อยู่ๆไปบอกให้เขาปิด
อืม
มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่หลายคนยืนยันว่ามันจะช่วยได้
อืม
ถ้าคุณหยุดเล่น โทรศัพท์มือถือให้ได้เป็นห้วง
อืม อืม
ห้วงเวลาหนึ่งขยายให้มันยาวขึ้น และให้ลองนึกดูว่าบางที คนที่กำลังพูดเรื่องนี้ เขาอาจจะพูดด้วยอีกมุมมองหนึ่งเราไม่ต้องไปอ่านก็ได้ถ้ามันไม่ใช่ เราแค่ปิด ไม่ต้องอ่านมัน เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องณขณะนี้ฝากไว้นิดนึงนะคะ ไม่ใช่อะไรเอาว่าตอนนี้บางทีหันไปทางไหนก็เจอสภาวะความเครียดอะ
จริง ข่าวมันก็ชวนเครียด อืม
ข่าวที่มันควรจะเกี่ยวกับเลือกตั้ง เราก็ควรจะชวนกันเลือกตั้งแต่หลาย
อืม
ๆ ครั้งเราก็จะเห็นการสาดใส่กันซึ่งจริง
อืม
ๆ มันเป็นธรรมชาติของการเห็นต่างกัน แต่ปัญหาคือพอมันเห็นต่างกัน มันการมีการกดทับกันเรื่องของสติปัญญาบ้าง กดทับกันเรื่องของนู่นนี่นั่นบ้าง เอาใจออกมานิดนึงนะคะ คุณฟัง ถ้าเราสนใจการเมืองสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือแค่ทำให้ถูกกฎกติกา วันที่หนึ่งใครลงทะเบียนไว้ก่อนคุณไปใช้สิทธิ์ของคุณ
อืม ถูก
ส่วนใครที่ไม่ได้ลงและใช้สิทธิ์ตามปกติวันที่แปดคุณไปใช้สิทธิ์ของคุณ
อืม
บัตรมีทั้งหมดสามใบนะคะพี่ขวงรู้ไหมคุณผู้ฟังพี่อ่านรู้เปล่าว่าบัตรมีกี่สี
ครับผม มี สาม สี
สามสีมีสีอะไรทำอะไรรู้เปล่า
ก็มีสี สีเขียวใช่ไหม สีชมพู
สีเขียวชมพูเหลือง
อืม
อ่ะคล้ายๆมนุษย์ไฟฟ้าค่ะ
ครับ
อ่ะขาดแค่สีแดงกับสีดำ
อืม
สีเขียวเนี่ยจะเป็นเท่ากับเลือกเขตคือสสที่คุณชอบในเขตเขตในที่นี้หมายถึงตามที่อยู่ทะเบียนบ้านนะคะไม่ใช่ที่อยู่อาศัยในปัจจุบันต้องเป็นที่อยู่ทะเบียนบ้าน
ใช่ครับ ครับ รายบุคคลอืม ทะเบียนบ้าน ใช่ครับ อืม
คุณอยู่ที่ไหนสีเขียวคือสสเขตนั้น
ใช่แล้ว
สีชมพูเท่ากับพรรคเลือกพรรคที่คุณคิดว่าใช่มันมีทั้งโอกาสที่จะเป็นพรรคเดียวกับสสที่คุณชอบหรือต่างกันก็ได้เพราะว่าแล้วแต่คนถูกไหมบางคนชอบสสที่อยู่บ้านเราตรงเนี้ยแต่ภาพใหญ่ไม่ใช่คนนี้อ่ะก็เป็นไปได้ส่วนเหลืองคือใบที่สามตอนแรกเขาจะให้คุณสองใบเขาจะให้เขียวกับชมพูถูกไหมคะและใบที่สามเนี่ยคือจะต้องเดินไปใช้สิทธิ์อีกครั้งหนึ่งก็ตรวจกันอีกครั้งใช้สิทธิ์อีกครั้งหนึ่งออกเสียงประชามติ
ใช่ครับ
เราต้องเตือนกันบอกกันไว้ตรงนี้นะคะคุณผู้ฟังแล้วที่สำคัญไม่จำหน่ายสุราไม่บริโภคไม่ใดๆ ยี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมงนับตั้งแต่หกโมงเย็นของวันเสาร์
อืม
ไปจนถึงหกโมงเย็นของวันเลือกตั้ง
อืม ใช่
วันใช้สิทธิ์นะคะฝากเอาไว้ใครที่เป็นปีนี้ใช้สิทธิ์ครั้งแรก
อย่าไปไลก์ อย่าไปเซลฟีหน้าคูหานะ
นะคะหรือใครที่เคยมีสิทธิ์มาตลอดแต่ไม่ได้ใช้มันมานานแล้ว
อืม
ครั้งนี้จะฮึบออกไปใช้อย่าเผลอถ่ายอะไรก็แล้วกันเดี๋ยวจากบัตรที่ดีสิทธิ์ที่ดีจะเสียซะอย่างไม่ได้ตั้งใจค่ะ
อืม
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น และบัส สยบหมาแมวกินหญ้าขนสวย ตัวแน่น ยืนหนึ่ง ต้องบัส
อังคารคลุมโปงกับคุณผู้ฟังกับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สุดพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวบัสคัดสรรด้วยใจให้ได้รักอาหารสัตว์เลี้ยงที่คนรักหมาแมวเลือกใช้เพราะสุขภาพดีสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่บัสนะคะอย่าลืมติดตามกันค่ะคุณผู้ฟังทุกวันอังคารสองทุ่มไปจนถึงสี่ทุ่มนะคะอังคารหน้าครูตรีมีเรื่องเล่า
อังคารคลุมโปง X